เอาละครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับอีกหนึ่งช่วงเวลาพิเศษนะฮะพอดนตรีเปลี่ยนบีทปุ๊บทุกคนเงยหน้าปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยทันที
อืมถูก
แล้วตอนนี้ด้านหลังก็จะมีความวุ่นวายคนละหนแต่พวกเราไม่เป็นไรครับพวกเรานั่งสวยๆหล่อๆกันอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวความสุขความสนุกทั้งหมดจะมาอยู่บนเวทีเสิร์ฟถึงที่ให้คุณเอง
ถูกค่ะ แล้วก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตรงกับนโยบายของเราก็คือเรื่องของ distancing กันนิดนึงนะคะเท่าที่จะทำได้อย่างที่พี่อันบอกแล้วก็
ครับผม ครับ
สวมใส่หน้ากากตลอดเวลานะ
ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเบียดอย่าดันกันนะจ๊ะแล้วก็ กรี๊ดได้นะครับแต่ว่ายังไงอย่าลืมนะครับหน้ากากอยู่กับเราตลอดเวลากันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะสนุกกันต่อเลยและมีความสุขกันต่อแล้วก็ได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆกันต่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา
ถูกต้องค่ะซึ่งรายได้ตรงนี้ก็จะไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยหรือเดือดร้อนจากโควิด -19 นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะฮะเอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะถ้าว่าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมจ๊ะข้างล่างพร้อมไหมจ๊ะ
ก่อนที่จะพร้อมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะกติกากันอีกสักรอบไหมเพราะนี่น้องเซตใหม่แล้ว
อ่ะ ได้ครับถ้างั้นพี่อั๋นบอกกติกาอีกทีหนึ่งนะฮะกติกาก็คือเรามีอุปกรณ์กันอยู่แล้วนะฮะสำหรับการประมูลเนาะ
โชว์หน่อย
นะฮะโชว์กันหน่อยนะจ๊ะ
เก่งมาก
ถ้าหันหน้าด้านพิงค์นะออกมาให้พี่นะครับบนเวทีเราจะเริ่มต้นกันที่ครั้งละ 1,000 บาททุกครั้งที่ยกนะฮะแต่ถ้าขี้เกียจไปทีละพัน 2,000 3,000 4,000 เฮ้ยฉันจะหมื่นเลยฉันจะ50,000เลยฉันจะแสนเลยเหมือนเมื่อสักครู่นี้ปิดไปที่แสนนะฮะ
ค่ะ
ก็หันด้านบูมมาพี่อาจจะถามเลยว่าบูมเท่าไหร่จ๊ะบูมบูมพูดตัวเลขออกมาเลยนะจ๊ะคนที่หันหน้าบูมแต่ขอเป็นตัวเลขถ้วนๆนะครับตัวเลขถ้วนๆอย่าแบบสตางค์หลักบาทหลักอะไรเงี้ยอย่านะฮะเอาแบบขอให้เป็นตัวเลขถ้วนๆนะครับเพื่อความสะดวกของเราแค่นี้เอง
ก็เป็น ไม่เอานะ กลมๆกลมๆ ตื่นเต้นพร้อมไหมคะ พร้อมที่จะไปพบกับคู่ต่อไปของแล้วหรือยังคะ
โอเคถ้าหากว่าเราจะซ้อมกันไหมหรือเอาเลย
เอาเลยค่ะมา
เอาเลยนะของจริงเลยนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆต้อนรับ โอมและฟลุกบนเวทีครับ
มา
มาทางนี้จ้ะ
เขาแกล้งฉันอีกแล้วแต่เนี่ยตกลงทางไหน
นั่นสิแล้วก็จะทางซ้ายหรือทางขวาแต่ผม อ้าว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอาขอเสียงปรบมืออีกสักรอบหนึ่งเป็นกำลังใจให้โอมและฟลุกมาค่ะ เย้ สวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีคัรับเชิญครั
สวัสดีคร บสวัสดีคร บสัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้โห
เขาเอาของมาประมูลด้วยเช่นกัน
แน่นอนเลยนะแต่ก่อนอื่นให้ทั้งสองคนได้สวัสดีทักทายสักนิดนึงแล้วกันนะฮะทุกคนพยายามอย่างยิ่งที่จะได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับพวกเรานะครับเชิญครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมโอมธิติวัฒน์ครับ
โอมก่อน
สวัสดีครับผมฟลุกณทัศน์ครับ
ดีใจไหมดีใจไหมมางานในวันนี้ได้มาเจอแฟนคลับของเราเห็นบอกว่าไหนไหนเช้าสุดมากี่โมงคะ ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
โห
ตีหนึ่ง
จริงไหมครับ
จริงเหรอนี่พูดจริงๆเหรอ
เขามาแค่ตีหนึ่งจริงๆ
ไม่ถึงขับรถผ่านหรืออะไรฮะ
หรือว่ามัน
เขามานั่งรอใช่ไหม
โนแต่มีมาตั้งแต่เที่ยงคืนอะไรเงี้ยมีมา
อ๋อ
เขามา
จริงๆ
จริงเหรอครับผม
รอ
เขาบอกแบบนั้นจริงๆครับผม
ก็อาจจะต้องแบบ นะจับจองพื้นที่นะหลายส่วนโอ้อุ้ยปลื้มใจอ่ะนี่ไม่ได้ออกงานมาเจอแฟนคลับนานแล้วหรือยัง
ถูกเลย
หลายเดือน
นานครับนาน
นานแล้ว
ใช่
นานมากครับแบบ
เนาะฉะนั้นวันนี้ก็เพื่อให้หายคิดถึงเราก็มีของมาประมูลด้วย
ครับผม
ถูกเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าของประมูลนะฮะของทั้งโอมและฟลุกคืออะไรนะจ๊ะนี่
อันนี้ของใคร
เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะ
อันนี้ของใครถูกต้องมาเป็นคู่กัน
อุ้ยเป็นเสื้อคู่ด้วย
คู่กัน
เสื้อคู่กันเลยอ่ะ
โอ้
คนละไซส์ครับคนละไซส์คนละไซส์ครับ
แต่คนละไซส์คนละไซส์คนละไซส์นะอันนี้ก็จะตัวยาวกว่านิดนึง
ผมเบอร์ L ครับน้องเบอร์ M ครับ
อ๋อโอเค
ครับผมนะอ่ะอยากให้พูดถึงความพิเศษของเสื้อ2ตัวนี้สักหน่อยว่าทำไมถึงเลือก2ชิ้นนี้มาประมูลฮะ
ทำไม
ความพิเศษของเสื้อตัวนี้คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ผมใส่ตอนที่แบบ ไปถ่ายรูปลง Twitter เป็นแบบเปลี่ยนรูปโปรเป็นครั้งแรก นะฮะเสื้อตัวนี้แล้วก็มีประวัติแบบใส่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซักบ้างไหม
ซักครับซักซักฮะ
ซักด้วยซักด้วยนะ
ครับผมเอาแต่จริงๆข้างล่างเขาไม่อยากให้ซักนะฮะ
ก็นั่นสิยิ่งซ้ำๆมันยิ่งชอบ
ครับผมอ่ะฟลุกล่ะฟลุก
ของฟลุกล่ะ
เหมือนกันครับผมก็เป็นเสื้อที่ใส่ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเสื้อที่แบบมีเหมือนเขาพอดีอะไรอย่างนี้
อยากเพิ่มเติมอะไรพิเศษ
อ่า
ครับผม
มีเหมือนกันพอดี มีเหมือนกันพอดี
มันแบบมันช่างบังเอิญจังเลย
มันบังเอิญ
ไม่ได้ตั้งใจ
บังเอิญครับบังเอิญ
น่ารักอ่ะ
อ่ะเราจะเริ่มต้น ประมูลกันเลยดีไหมฮะ
ถูกต้องเดี๋ยวเริ่มจากใครก่อนดีของโอมก่อนไหมคะดีไหม
ได้ครับ
เนาะของโอมเนาะของโอมก่อนละกันเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 เหมือนเดิม
ใช่แล้วนะครับโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเราลุยกันเลยไหมจ๊ะ
ถูกไหมคะ นะ
1,000 บาทสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตยีนของโอมนะครับเริ่มต้นนะ1 2 3ไปใครให้ 2,000 ครับ ใคร 2,000 ยกไป 2,000 2,000 แล้ว
มา 2 3
3,000 4,000 5,000
6
6,000 7,000
อันนี้
8ไหม
อ๋อ ใช่เดี๋ยวงงนะฮะ
8 8,000 นะ 8,000 ตอนนี้อยู่ที่ 8,000 ใครให้สูงกว่านี้ฮะ ไอเดี๋ยวก่อน 8,000 หรือเปล่า
8,000 ไหมคะไหนคนไหน 8,000
พี่นับเร็วไปเปล่าตอนบทลงเอาลงหมด 8,000 อ่ะ 8,000 8,000 ใครให้
8,000 อยู่นี่นะ 8,000 อยู่ค่ะ 8,000
โอ้
9,000 ยกหรืออยากบูมก็ได้นะ
บูมเลยบูมเลยบูมเลย
อยากบูมก็ได้นะ
บูมเลยมีไหม
ตอนนี้ 8,000 อยู่นะฮะ 8,000 อยู่นะครับ
9 9
9,000 9,000 แล้วหมื่นเหอะ หมื่นเหอะได้อยู่แล้วมาแล้ว
พี่ขอปลดกระดุมน้องหน่อย
เอาบูมบูมบูม 15,000 15,000 แล้ว 15,000 แล้ว
15,000บูมมาเลย
15,000 แล้ว 15,000 แล้ว มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
15,000แล้วนะคะ
มากันอย่างรวดเร็วมากันอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยว
นี่น้องโอมจะปลดกระดุมแล้วค่ะ
ผมจะลองใส่ให้ดูก่อนว่าพอดีตัวไหม
ดีมากจ้าจุดนี
ปลดกระดุมแล้วค่ะปลดกระดุมนะพี่หนิงสั่งเองแหละน้องช่วยปลดกระดุมหน่อยแล้วก็ใส่ให้เราได้ชื่นใจสักนิดนึงคนที่ได้ไปเนี่ยเขาจะได้กลิ่นไง
้ แล้วตอนที่ใส่ซ้อนเข้าไปปุ๊บไม่ใช่แค่กลิ่นนะมันจะได้ไออุ่น
<laughs> จริง
ไออุ่นจากร่างนี้
ถูกค่ะเอาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ 15,000 ครับ
เอามาต่อเลยเร็ว
15,000 นะ
15,000
ถอดให้แล้วใส่ให้ด้วยอ่ะคนที่ประมูลได้
โอ้โห
ถอดให้สดๆแล้วสวมให้เลยติดกระดุมให้ด้วย
อ๋อ
อ่ะ 15,000 ตอนนี้ 15,000 อยู่ตรงนี้นะฮะ มีอีกไหมถ้ามียกป้ายได้เลยนะครับทั้งหมดนะฮะทำบุญกันได้ทำบุญร่วม
ครับ
ถูกครับ
กัน ครับผมโอเค
ให้กับมูลนิธิไทยพัฒนานะคะเท่าไหร่คะ
ครับ
16,000 แล้ว
16,000 16,000 ค่อยๆขยับกันค่อยๆขยับ
เฮ้ยเท่าไหร่คะ 20,000
เท่าไหร่นะ
ขอบคุณครับ
20,000แล้วค่ะ
20,000 เลยเหรอ
20,000ค่ะ 20,000ค่ะบูมมาแล้วค่ะ
โอเค20,000เลยครับ20,000เลยครับโอมอยากพูดอะไรหน่อยไหมอะโอม
เออความพิเศษความพิเศษ
โห ปลื้มใจนะปลื้มใจ
ปลื้มใจเนาะ
คือแบบว่าก็มาร่วมทำบุญด้วยกันครับร่วมทำบุญด้วยกันก็แบบจะได้เกิดชาติหน้ามาเจอกันอีกนะฮะ
<laughs>
เฮ้ย
เงียบๆนิ่งๆแบบนี้
โหยนี่คือน้ำเน่าใช่ไหมฮะ
นะ
อ่ะ20,000นะ20,000 20,000
เอามากกว่านี้สักนิดนึงไหมสักนิดนึง
หลายคน จับแน่นเลยบีบแน่นเลย
โอ้
ยกไม่ยกวะยกไม่ยกวะ
บีบแขนนะฮะ
มา
20,000ครับ
นี่คือเดี๋ยวถอดให้แล้วก็สวมให้เลย
21,000เหรอ21,000 ครับ
21,000 เอาขับเคี่ยวกันละ
และยังคงเคลื่อนที่กันต่อนะฮะยังไม่หยุดนะครับ
21,000แล้วนะคะมีใครให้มากกว่า 21,000ไหมคะ
21,000 21,000ฮะ อีกนิดนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ 22,000เท่าไหร่คะ25,000 25,000 25,000แล้ว
22,000 25,000 25,000
เอาเร็วเร็วเร็ว
25,000ก็งดงามนะฮะแต่ว่า จะงามกว่านี้ถ้าไปต่อ อีกนิดเถอะมา
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
30,000แล
30,000 30,000 แล้วค่ะ
้ ว 30,000แล้วฮะ
ขอบคุณครับ
30,000แล้วนะ30,000แล้วนะนี่คือถอดออกมาแล้วเดี๋ยวจะสวมให้ด้วยเลยนะ
อ๋อครับขอบคุณมาก
30,000 นะมีใครให้อีกไหม
30,000
มีใครให้อีกไหม
มีไหม
หุ้นกันก็ได้ แบ่งกันใส่ไง
แบ่งกันใส่ได้อันนี้แบ่งกันใส่ได้ถูก
วันคู่วันคี่อย่างนี้นะ
สมบัติผัดกันชมอย่างนี้
ข้างขึ้นข้างแรมอย่างนี้ได้อยู่โอเคมาตอนนี้30,000นะครับ
<laughs> อ่ะให้พี่อันนับนะคะ
พี่อาจจะนับแล้วนะ30,000ครั้งที่1
เร็ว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 
จะงงหน้ากันใหญ่เลยเฮ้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 ยเอาไงเอาไงส่งซิก30,000ครั้งที่2จะจบตรงนี้เหรอและ30,000ครั้งที่3คร
อยากได้ เร็วเร็วเร็ว เยั
บเคาะเล้
มาเลยมาเลยค่ะ
ยมาเลยเชิญเชิญเชิญบนเวทีเลยนะจ๊
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
น่ารักมากนะคะได้ร่วมกันประมูลค่ะ
ะ
เสื้อแจ็คเก็ต
ยินดีด้วยนะจ๊ะยินดีด้วยทุกคนประนมมือขึ้นเหนือหัวแล้วกล่าวพร้อมกันว่าสาธ
สาธุ
ุ
ค่ะได้ร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้นะคะ
อนุโมทนาบุญสาธุครับ
ทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมกัน
จริงๆทั้งหมดนี้ก็ได้ทำบุญแล้วนะจากเสื้อยืดถูกไหมคะน่ารักมากเลยเรามาทำบุญร่วมกันแล้วก็อย่าเพิ่งถอดนะน้องอย่าเพิ่ง
ถูกเลย
ค่อยๆลงครับผม
ถอด เดี๋ยวรอให้ผู้ที่ชนะการประมูลขึ้นมาแล้วเราค่อยๆถอดออกมาคลุมให้เขา
ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง ครับ
มาเลยค่ะ ถ่ายคู่เหรอ
เอาถ่ายคู่อ่ะถ่ายคู่ก่อนถ่ายคู่ก่อน
ถ่ายคู่ ใส่คู่ใส่คู่ใส่คู่อ่ะปลดเลยปลดเลยลูกอ่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อใส่คู่โอเคโอเค เดี๋ยวนะสักครู่นะใส่คู่ถ่ายคู่ก่อนนะ
เชิญค่ะ
โอเค
เชิญเลยค่ะ โอ้โ
อ่ะบังเอิญเหมือนกันนะอ่ะยืนใกล้ๆกันหน่อยสิเบียดเบียด
มา เอามา นี่นะก็คือ2ตัวประมูลไปแล้วเรียบร้อย1ตัวใครที่ผิดหวังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวยังมีอีก1ตัวให้ประมูลได้
ใช่เลยอ่ะเมื่อสักครู่ไซส์ L นะฮะ
พร้อมไหมคะเชิญเลยค่ะและนี่ก็คือผู้ที่ประมูลได้ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
เย่มาแล้ว
มาค่ะ เชิญเลยค่ะอ้าวน้องโอมค่ะน้องโอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอดให้เลยดีไหมคะน้องโอมค่ะมาพี่หนิงถือไม้ให้ค่ะ
ถอดให้เลย
โอ้โห อิจฉา แล้วก็สวมให้นิดนึงคลุมไหมคะคลุมไหล่คลุมไหล่ นี่
โอ้โห ก็เป็นเสื้อแบบ oversize ไงเขากำลังฮิตอยู่นะจ๊ะ
เอาเท่ๆเขากำลังฮิต
ใช่ไหม
เชิญถ่ายภาพได้เลยค่ะมองไปข้างหน้านะคะ เอากล้องไหนก่อนกล้องไหนก่อนดีคะกล้องล่างก่อนนะคะ กล้องล่างนะคะเดี๋ยวจะคอยบอกคิวให้ว่าเป็นกล้องไหนต่อค่ะ กล้องนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวจะเป็นกล้องใหญ่ข้างบนนะคะท่านที่สวมหมวกค่ะถ่ายได้เลยค่ะด้านบนนะคะ
30,000
30,000นะ
ทำบุญเรียบร้อย
หอมแถมได้กลิ่นหอมๆของ
ขอบคุณมากๆเลยนะคร
น้องโอมไปด้วยนะคะ
ับขอบคุณครับปรบมือนะครับให้กับ 30,000 ทำบุญด้วยกันครับ
เอาล่ะมาถึงอีกหนึ่งตัวนะคะก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันเดี๋ยวจะถอดแล้วก็สวมให้เลยเหมือนกันไหมคะ
ไซส์ M จ้าของฟลุกจ้า
ครับผมได้ครับ
ใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
ลุยเลยนะคะ
พร้อมนะฮะ
เริ่มต้นที่ 1,000
เริ่มต้นที่ 1,000 บาทครับจะค่อยๆไปหรือจะบูมเลยมาเลยฮะ
โอ้โห
2,000 3,000 4,000 5,000 6,000
เท่าไหร่
7,000บูมบูมบูม
10,000
11,000 11,000
บูมบูมบูม
บูมบูม 20,000 20,000 20,000 20,000 21,000 22,000 23,000 24,000
20,000 20,000 ละ 21,000 24,000
25,000 26,000 27,000เอาไหม28,000 29,000บูมบูม
บูมเท่าไหร่คะ
ฮะ
30,000
30,000โอเคอ่ะ
30,000
หนูชูงี้พี่นึกว่า100,000พี่ไม่กล้าพูดนะจ๊ะ อย่าให้พี่ต้องทำแบบนั้นถูก
ต้องถามให้ชัวร์ต้องถามให้ชัวร์
30,000 30,000 31,000 32,000
31,000 32,000
30,000 33,000 34,000อย่ายอมสิ
34,000แล้วบูมต่อเร็ว
เอา 35,000อยู่ขึ้นนะเธอ
ไหน
36,000 36,000แล้ว 37,000
37,000
บูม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  40,000
บูม 40,000 40,000เท่าไหร่บูมบูมบูม
บูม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 
45,000 โอ้ย
45,000 46,000
46,000
46,000บูมบูม 50,000ไปเลย 47,000พี่เหนื่อย
47,000
47,000 47,000ต่อ
เฮ้ยหัวใจจะวาย
48,000
49,000 49,000 49,000อุ้ย
49,000
50,000 50,000เอาอีก
50,000 51,000
51,000
อ่ะพี่จะเสียงเบาลงละ 52,000มีไหมเหนื่อย 50,000 52,000 ครับ
51,000 52,000
52,000 53,000ครับ
53,000มีมองหน้ากันด้วยนะเอาไงเอาไงอย่างนี้เนาะ
บูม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  60,000
60,000 60,000แล้ว
บูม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  65,000
65,000
65,000 65,000นี่เขามีเขย่าตัวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ชี้หน้ากันอย่างเงี้ย
โหดไง
65,000 65,000
60,000เท่าไหร่คะ65,000อยู่นะเท่าไหร่เท่าไหร่
บูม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 8เหรอ
80,000 80,000 80,000โอ๊ยเดี๋ยวนะอยากได้เลขสวยๆ100,000อ่ะ
80,000 80,000 แล้ว
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนฟลุ๊กพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยมาถึง 80,000แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นไหมเชิญชวน
ลุ้นไปด้วยครับ
เชิญชวนอีก
ก็ขอบคุณนะฮะก็เหมือนที่
อ้อนหน่อย
ก็เราเงินตรงนี้นะฮะเราจะนำไปช่วยเหลือนะฮะก็ ผลบุญจะส่งให้เรากลับมาเจอกันในชาติหน้าอีกครับผม
80,000อยู่นะ
80,000 แล้วนะ 80,000 80,000
80,000 อยู่ มาเร็วเร็ว
81,000พี่ก็เอาจ้ะ จริงๆ 81,000พี่ก็เอาไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเขินด้วยอ่ะ80,000นะ80,000นับครั้งที่1
<laughs>
80,000นับครั้งที่2และแล้วนะและ
บูไหมบูไหม
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ 80,000นับ ครั้งที่3ครับเชิญเลยครับเคาะที่
ที่ เย้
80,000 คร
มาเลัยค่ะมาเลยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวน้องฟลุ๊กก็จะถอดแล้วก็สวมใส่ให้นะคะนี่จบงานนี้นะพี่อั๋นเดี๋ยวแพรวต้องรับผิดชอบลูกตาดิฉันด้วยนะกลับไปเป็นตาเขแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าเวลายกขึ้นมาเนี่ย
บ
ดูไม่ทันเลยตะกี้เร็วมากเลยนะ
เชิญครับ
มาแล้วค่ะเชิญค่ะอ้าว
ตรงกลางตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ตรงกลางแล้วก็ถอดเสื้อเลยค่ะถอดเสื้อเลยค่ะ แล้วก็ได้ จ้ะคุมไหล่แล้วกันนะคะเป็นคุมเอาคุมเอา หรือจะใส่ก็ได้ เน่ใส่ได้พอดีเล
พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
ย ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะขออนุญาตเริ่มจากกล้องด้านล่างก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ถ่ายรูปครับ ได้ร่วมกันทำบุญนะฮะ 80,000 นะจ๊ะ อ่ะปรบมือปรบมือ
มองกล้องบนนะคะกล้องกลางก่อนอ่ะกล้องกลางนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเอาอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยู่ก่อนค่ะอยู่ก่อนค่ะอย่าเพิ่งรีบนาทีนี้เราอย่าเพิ่งรีบลงค่ะเราต้องอยู่นานๆค่ะ กล้องกลางค่ะ
มีอีกหลายกล้องครับมีอีกหลายกล้องนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมีกล้องบนอีกนะคะ กล้องบนใส่หมวกค่ะแล้วเดี๋ยวช็อตสุดท้ายจะเป็นหนิงกับพี่อันเข้าไปประกบถ่ายด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแบบที่กวดน้ำไงต้องตอบผลบุญด้วย
ได้ อ๋อ โอเคขอแตะตัวอย่างเงี้ยเหรอโอเคได้
แต่ ตัวนิดนึงแต่ตัวนิดนึงเอาเข้าเลยนะเอาเข้าเลยพี่อันค่ะ
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมา919จ้า
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะแต่โอมฟลุกยังอัยู่ก่อนโอมฟลุกก็อยู่ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคร บ
เพราะว่า
ใช่
วันนี้น่ารักมากเลยนะคะ นอกจากจะมาร่วมงานยังมีของมาร่วมประมูลกับเราด้วยนะคะ ฝากกันไว้หน่อย ผลงานหลังจากนี้คิดถึงเราจะได้ไปเจอกันที่ไหนต่อ ใครฝากก่อน
เชิญ
ก็ฝากไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับผม
ก็ อีกไม่นานนะฮะเราก็จะได้มาเจอกันในส่วนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานละครซีรีส์หรือว่างาน meeting นะครับผมที่
อื่น
อย่างเช่น meeting ที่กดบัตรไปเมื่อเช้านะครับผม
ๆใช่ครับด้ายแดงเนาะก็จริงๆก็มี
ใช่
หลายๆอย่างที่เรายังขออุบไว้ก่อนด้วยก็จริงๆอุบไว้ก่อนนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วย
อุบไว้ก่อน
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะวันนี้อยากบอกอะไรกับทุกๆคนเป็นพิเศษไหมฮะเขาใช้เวลาอย่างยาวนานและความทุ่มเทอย่างมหาศาลกว่าจะได้ที่นั่งไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ โอ้
ครับ
ซ้ายขวาและข้างบนด้วยนะฮะทั้งหมดเลยนะ
ครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับผมก็หลายๆคนที่มาตั้งแต่เมื่อคืนก็มีก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็น่าจะ happy ไปกับพวกเราด้วยครับ
หวังว่าทุกคนวันนี้จะอิ่มบุญกันนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ทุกคนโห หน้าบานกันเลยเพราะว่าบุญเต็มแล้วนะฮะผม
จริง อิ่มบุญกันนะ
อิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มบุญ
อิ่มบุญมากเลยโอ
ครับผม
ครับผม
เคนะ
อ่ะทั้งสองคนมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับ
ครับผม
ครับผม
ผม
ก่อนไปกอดกันสักทีนึงได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไม่
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่
กอดกันเองกอดกันเอง <laughs> ได้ไหมอะได้ไหมเขาบอกว่าคิดถึงอยากเก็บภาพอยากเก็บภาพเอาไว้ดูใช่ไหม
คือไม่มีใครพูดอะไรทุกคนยกกล้องอย่างเดียว
เออ
<laughs>
พร้อมพร้อมพร้อมเลยค่ะ เราจะฝากภาพประทับใจไว้ให้กับแฟนคลับของเราดีคะ นี่
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ฮะได้เจอกันนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับกับโอมฟลุคคร
มากๆครับขอบคุณครับ
ขอบัคุณคร
บขอบคุณครัับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณมากนะครับ โอ้ดีใจจังเลย ผ่านไปแล้วนะคะ
ครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบนะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตเป็นคนค่อยๆปล่อยทีละโซนเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการ
ใจเย็นๆนะ
มุงกันหรือว่านิดนึงนะฮะเพื่อความเป็นระเบียบของเรื่อง social distancing นะครับยังไงขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือด้วย
เพื่อความระเบียบแล้วก็การรักษาระยะห่างกันนิดเนาะ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับครับผมเดี๋ยวเราจะเบรกกันสั้นๆนะครับเพื่อที่จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนเรื่องของที่นั่งกันรวมถึงเรื่องของการ
ค่ะ สำหรับ
clean up ทุกอย่างทั้งหมดให้เรียบร้อยสำหรับการประมูลรอบต่อไปซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้นะฮะพร้อมกับอีกหนึ่งคู่อีก2หนุ่มนะฮะที่เตรียมตัวอย่างยิ่งและหลายคนตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกับเขาทั้งสองคนด้วย
คู่ ค่ะ ดิฉันก็รอคอยนะคะนั่นก็คือคุณหยินและคุณวอค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
อดใจรอแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
สักประมาณ10นาที15นาทีเราจะกลับมาเจอกันบนเวทีนะฮะอีกครั้งหนึ่งและเตรียมประมูลกันให้สุดๆไปเลยนะครับร่วมทำบุญกันแล้วก็มีความสุขกันกับหยินวอสักครู่เดียวครับ